สวนแหน่พี่น้องเอ้ยระวังเลี้ยงเออเฮ้อพี่น้องระเบิง วงสอยยี่หนึ่งเนี่ยผัว อินทผลัมพะนะพี่น้อง ป๊าดสามารถอยู่ไก่ยี่หนึ่งแต่ของยี่หนึ่งหมักของหมักตัวเนี่ย พี่น้องระเบิงดู ว้ายยี่หนึ่งสอน <laughs> สอนหลายเฮ้ย ปวดผู้พี่น้องระเบิง ว้า พี่น้องมาเที่ยวชมนะจ้าเด้อมาเที่ยวชมได้มา ชิมแม่งเราได้เราเปิดให้ชมชิมได้นะพี่น้องระเบิงพุ่นงามบ่งามบ่ อยู่บ้านหนองไห้เลยจ้า ทางแม่บ้านคุณแก่นนะจ้าเด้อแวะสวนบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ยพูดแล้วเรา ลงลงไปลาน เรามึงมึงดูพี่น้องมึงมึงมึง ป๊าดเบิ่งดู พี่น้องแล้วเบิ่ง สะออนซอยกว่านี้พูดแล้ว กอดได้กอดดีแท้ บ่เคยเห็นจักเทียพี่น้องเห็นแต่ทางอื่นเนาะมันนี้ไม่เห็นทั้งบ้านเจ้าของสะออนพี่น้องแล้วเบิ่งว้ายหนึ่งดีใจหนึ่งเห็นว่าเบิ่งดู ป๊าดซะ เฮ้ยเฮ้ยบ่เคยเห็นเคยพอ คิดอยู่ได้ว่าเอ้ามันของผู้ใดมาปลูกอยู่นี่อยู่นึงว่า มางามแต่มาหลายแต่เห็นแต่ไอ้เห็นแต่หลานนี่จ่อยมันโพดเนาะ วันนี้พอดีไปหน้าเจ้าของเพิ่นติดป้ายไว้อินทผลัมพะนะพี่น้องละเบิ่งแน่ อีเอ้ยซะพี่น้องละเบิ่ง
ซิมได้พะนะ
ซิมได้ปะนะพี่น้องละเบิ่งดู
ซิมก่อน
ซิมก่อน เออ
หวานหวาน
แซ่บบ่เจ้า เอาซิมจักหน่อยดู
อืม
ป๊าดซะ เจ้าเอ้ยเจ้าเอ้ย พอได้สะอ่อนสะอ่อน สวนบักใหญ่เนึงพี่น้องเอ้ยละเบิ่งพวก ป๊า
เว้ยตัวมัน
ดเอานวลรถเนี่ยมากินด้วยน่ะ
อืม
ดิ ป๊า
อืม
ดซะ
มันเหลียงเหลียงทุ่มอืมก็
พี่น้องบ่ได้สนใจมาเด้อจ้าเด้อมาเที่ยวมาชมได้
นิ่มๆก็
นี่ได้ฮู้กันสิจักนี่ล่ะจ้าเพิ่งสิฮู้นี่ครับพี่น้องว่าบ้านเนาะแถวบ้านเนาะมีอินทผลัม หลายปานนี้พี่น้องระวังพวกเฮ้ยสอนหลายมัน อืม อืมหวาน อืมขอกินก่อนดีไหมกินแล้วข้างกับข้าง แล้วหวาน ถ้ากัดอย่างเงี้ย มันจะขมมันจะฝาดเอากินข้างห้ามกัดตูดให้กัดตรงกลาง แซ่บพี่น้องแซ่บอ่อน อ่อนอ่อน มาสิพาไปเที่ยว